สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับแล้วก็อยู่ที่คอนโด
ของไทย
คลองไทยสองนะครับ วุฒากาศสี่สามนะครับ ซึ่งคุณพี่นะครับได้ร้องขอมาเมื่อวานนะครับเพื่อขอแพมเพิร์สนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับคุณแม่นะครับ ที่ป่วยเป็นโรคชรานะครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้เราก็เป็นลูกผู้ชายนะครับ ก็เดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยพี่ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มา รับมอบกับเราครับ
เชิญเลยครับพูดครับ
ก็ดีใจนะครับว่าที่ทาง ชมรมสองสองล้อใจบุญเนี่ย
ครับผม
ได้บริจาคเรื่องพระแพมเพิร์สก็ เป็นการประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยเพราะว่าแพมเพิร์สเนี่ยอันตกก็เกือบ
ครับ
ห้าหกร้อยเลยซึ่ง
ครับใช่ครับ
ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ย
ใช่
ทั้งครอบครัวและพี่ชายและน้องต้องคอย ซื้ออุปกรณ์เนื้ออาหารการกินแพมเพิร์สเนี่ยเป็นตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
อันนี้ได้มาก็ถือว่าช่วยการประหยัด
ครับครับ
รายจ่ายไปเยอะเลยต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ครับฟังแล้วก็สบายใจนะครับว่าพี่เขาครับได้มีโอกาสได้ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะ
ใช่ใช่ ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้อ่าคุณตายมีอะไรไหมครับเชิญครับ
ครับก็รู้สึกดียินดีนะครับพี่ที่ได้มามอบแพมเพิร์สในเคสนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้พี่แบบว่าสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณครับขอให้ทางชมรมสองล้อเนี่ย ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดไปเพื่อชุมชนและเพื่อประชาชนพี่น้องนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับเชิญพอครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องท่านใดที่อยู่จอมทองคลองสานธนบุรีนะครับต้องการโลงเตียงอ่าวีลแชร์แพมเพิร์สหรือของใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงครับของเด็กอ่อนครับของผู้ยากไร้ครับติดต่อได้เลยครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็ทำครับ
ครับก็เป็นคำพูดจากพวกเราเหมือนเดิมครับทางชมรมสองใจบุญก็อยู่แยกแล้วแล้วก็นะครับที่ครับซึ่งเป็นบุตรชายครับซึ่งดูแลคุณแม่มาโดยตลอดครับนะครับสิบปรับได้ครับสิบนิ้วที่ไม่เท่ากันนะครับปรับได้สิบนิ้วที่ไม่เท่ากันความมั่งมีจึงไม่เท่ากันเช่นกันครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเราชมรมสองล้อใจบุญก็หนุนยากไร้ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับในการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของพี่เขาครับก็ขอให้คุณแม่นะครับของคุณพี่ครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับแล้วก็ สู้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานต่อไปยาวๆครับส่วนทางชมรมก็ครับหวังว่านะครับสิ่งใดที่ชมรมทำให้พี่ได้มีความสุขได้นะครับเห็นรอยยิ้มพี่ได้ชมรมก็ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ประสานงานเข้ามาครับเดี๋ยววันนี้ครับพวกเราคงต้องอยู่ตรงนี้หลายเคสเลยครับเดี๋ยวขอขอปิดเคสนี้เลยดีกว่าเนาะครับเดี๋ยวขอจากไปก่อนครับเคสนี้ครับเดี๋ยวเราต้องมีหลายเคสในในในพุทธกาลนี้เนาะเดี๋ยวขอกราบลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ